ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Sport Rider คันนี้เป็นปี สองพัน นะครับ รถบ้านรถครอบครัว เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดีขับทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีปี หกสี่ นะครับ บอดี้สวยหน้าท้ายเดิม คัสซีสวยไม่มีผุ เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย สีมีเก็บฝากระโปรงหน้ากับฝาท้ายนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากราคาแล้วก็น่าจะต้องมีงานเก็บอยู่พอประมาณนะครับ เจ้าของเขาถึงขายราคานี้ แต่ก็น่าสนใจถ้าใครเก็บงานเก่งเก็บงานเป็นก็โอเคครับ รถคันนี้ดูจากรูปแล้วเป็นขับสองนะครับ รถอยู่ตัวเมืองนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ